โอเคครับเรามาอัปเดตภาพรวมคร่าวๆนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหงงกันไปหมดแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วคือแต่ละคนมันจะจบยังไง นะครับศาลชั้นต้นบอกแบบนึงศาลกลางบล็อกนะครับก็ถามมุมมองกันนะครับคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันกำหนดทิศทางตลาดยากนะคือเราว่าเราวิเคราะห์เศรษฐกิจกับการเงินผ่านเรื่องทรัมป์แล้วว่ายากแล้วนะในช่วง3เดือนที่ผ่านมานะเจอเรื่องการเมืองเรื่องคอร์ดอีกนี่คือมันปรับจากนิติตุลาการไปเป็นนิติมันหมายถึงว่าปรับจากเรื่องของ ภาพรวมของตัวเศรษฐกิจการเมืองโลกนะครับมาอยู่ที่การเมืองในสหรัฐอเมริกาเพิ่มเติมเข้าไปแล้วสำหรับเรื่องคอร์ดนะครับ ผมมองเป็น3 case scenario แบบนี้แล้วกันเคสแรกเนี่ยนะครับนั่นก็คือศาล1กับศาล2เนี่ยตกลงกันไม่ได้ก็ขึ้นไปที่ศาลสูงสุด นะครับแต่ผมบอกก่อนนะว่าถ้าขึ้นไปที่ศาลสูงสุดเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะตีความว่าภาษีมีผลต่อ นะครับเพราะริพับลิกันเนี่ยเขาก็มีบทบาทใน Supreme Court เยอะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยนะฮะผมก็คิดว่าโอเคมันก็กลับไป pattern เดิมครับก็คือเป็นกรณีที่ไม่ดีนะครับก็คือภาษีทุกอย่างก็จะกลับไปมีผลตาม reciprocal tariff ในวันที่ 9 กรกฎาคมนะแต่มันก็ไม่ได้หมายความนะครับว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยญี่ปุ่นยุโรปอินเดียเวียดนามไทยจะเจรจาไม่ได้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าศาลเขาตีขึ้นไปที่ศาลสูงสุดแล้วก็ตีบอกว่าภาษีนี้มีผลต่อแน่นอนมิถุนายนทุกประเทศก็ต้องวิ่งเข้าไปเจรจานะครับไม่ได้บอกว่ามันจะไม่เจรจาและไม่ได้บอกว่ามันจะเป็น worst case และเจรจาไม่ได้นี่คือเคสแรก เคสที่2นะครับนั่นก็คือมาดูกันว่าถ้าลงรายละเอียดมาว่าอ่ะสมมุติว่าตีความว่า ถูกบล็อกจริง นะครับนั่นก็คือยึดตามศาล trade court หรือว่าศาลชั้นต้นนะครับก็คือให้บล็อกนะครับมันก็มีอีกทางออกนะครับนั่นก็คือทางทรัมป์เองทางมือซ้ายมือขวาของเขาเองเนี่ยก็อาจจะมีการปรับ นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานแชร์สไลด์นิดนึงนะครับอาจจะมีการปรับนะครับมาใช้กฎหมายมาตราอื่นๆนะครับซึ่งมาตราอื่นๆเนี่ยเราแชร์สไลด์ให้เห็นภาพตรงนี้นะครับว่ามันก็จะมีมาตรา 301 นะครับมันก็จะมีมาตรา 232 นะครับมันก็จะมีมาตรา 122 และอื่นๆอีกมากมาย ที่ทรัมป์เนี่ยเขาสามารถจะ apply ใช้ได้ นะครับความหมายคืออาจจะไม่ได้ขึ้น reciprocal tariff 36% บ้านเรา 40% 45% ในเวียดนาม แต่อาจจะใช้เป็นกฎหมายนี้นะครับความหมายคืออะไรความหมายคือบางกฎบางสินค้าบางประเทศยังมีอยู่ นะครับเช่นถ้าสมมุติว่าใช้เป็น 301 สำหรับประเทศจีนนะครับก็ต้องบอกว่ายังมีผลอยู่ นะครับแต่ว่าบางสินค้านะครับถ้ามันเป็นบางประเทศที่มันเป็นสีขาวอันนี้อาจจะถูกตีตกออกมา เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเป็นกรณีกลางแล้วนั่นก็คือเม็กซิโกแคนาดาอาจจะมีโอกาสที่จะรอด นะครับแล้วก็บางสินค้าอาจจะรอดบางประเทศอาจจะรอดเราอาจจะรอดแล้วก็อาจจะลงไปเหลือ 10% 15% นะครับจากเดิม 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ถือว่าดีกว่าในกรณีแรก นะอันนี้กรณีที่2นะก็คือ มีการเอา reciprocal tariff การคำนวณเดิมออกคำนวณเกณฑ์คำนวณเดิมที่ใช้วันที่2เมษายนนะครับก็คือ trade deficit หาร export คูณ 0.5 อันนี้เอาเกณฑ์ออกแล้วใช้มาตรา 301232 เอามาใหม่ซึ่งอันใหม่กับอันเดิมก็ตามชาร์ตนี้เลยว่าบางประเทศไม่โดนบางประเทศโดน นะครับ ส่วนในกรณีที่3ก็คือบล็อกเลย นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกรณี best case ตลาดหุ้นผมว่า V shape recovery set index ก็มีโอกาสกลับขึ้นไปประมาณ 1,275 จุดบวกลบ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะบอกว่าเรายังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็น 1 2 3 แต่เดี๋ยวผมจะหาหน้าหุ้นและหาหน้า sector มาในวันพุธหน้านะครับซึ่งวันพุธหน้าเนี่ย4มิถุนายนเนี่ยที่เรากลับมาเจอกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการออก paper monthly strategy แล้วเดี๋ยวผมขอดูประเด็นนี้ให้ตอนนี้48ชั่วโมง24ชั่วโมงเนี่ยทำการบ้านไม่ทัน นะครับแต่เดี๋ยวหยุดยาว4วันนี้เดี๋ยวผมกลับมาพร้อมกับการวางกลยุทธ์ให้แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมวางแบ่งไปทั้งหมดเป็น3เคสนี้แหละนะแต่3เคสนี้ผมก็คิดว่าต่อให้มันเป็นกรณีเลวร้ายเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีdownside ต่อจาก GDP ที่ 1.4 นะมันก็อยู่ตรงนี้แหละนะฮะแต่ว่าถ้ามันออกมาในกรณีที่กลางหรือดีหน่อยโอเคยอมรับว่า Export กับ GDP มี upside แน่นอน Set Index อาจจะเล่นเด้งได้แต่เพียงแค่วันนี้ตลาดมันไป take ว่ามันไปกรณีแรกเพราะว่าศาลกลางไปเบรกศาลต้นแล้วมีโอกาสขึ้นไป Supreme Court แล้วขึ้นไป Supreme Court ทุกคนพอทราบอยู่แล้วว่ามันเสร็จริพับลิกันแน่ นะครับก็เลยมองกลยุทธ์ภาพรวมประมาณนี้